คิดอยู่บ่ว่าอยากได้อีก
ก็คิดแล้วนอกจากได้ผู้อันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเขาว่าได้แล้วก็ได้
อ๋อ แบบมาเบิ่งลูกเต้าซอยเนาะ
โดย
ซอยหาคบหากิน หรือว่ามาสร้างมาสาว่าซั่นซะเนาะ
โดย โดย
ก็อยากได้แบบรุ่นส่ำใดเนาะ
เอาเฒ่าหลายก็เว้าแล้วเว้า
อ๋อ
เนาะ
คือมาสร้างว่าแต่เฒ่าหลายเพิ่นบ่เอา เอาส่ำใดจ้ะ
เอาซ้ำกันนี่แล้วอายุซ้ำกันนี่แหละคำสิเอาก็
อ๋อ แบบ
ขบติขี้ล่าถ่ายไปเนาะ
อ้าวก็เว้าบ่ได้แหล้วอันนี้เนาะ
เออ ก็อยากได้แล้วพ่อจะอยากได้ลูกได้ผัวอยากได้ผู้พันใครทำ
มีแต่ว่า 40-50ขึ้นไป
โดย
50 60นี่ก็ได้แล้วว่ะอ๋อ
โดย
คันลื่นนั่นขึ้นไปได้จะบ่เอาบ่
60น่ะเอาได้อยู่
คัน70ได้บัดนี้
บ่ได้
บ่ได้จักดี
บ่ได้
อยู่คนเดียวดีกว่าบ่
อยู่คนเดียว
<laughs> โดย อ้าวคือมาสร้างว่าแท้
เอาขับ70-80เลย ยันหัวรอนหัวรอนไปหลังหัวดำไปก่อนหัวรอนไปน้ำหลังอันนี้
อ๋อ ย่านเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้บ่ 70-80
ยันเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้เด้เว้า
อ๋อคัน60ลงมานี่ใครแน่บ่
ได้
อ๋อฟังเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ กับสำบายดีสำบายดี FC บ่าวเฒ่าเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็แวะเวียนเข้ามา หาน้องแดงเพิ่นเนาะ ว่าง่ายๆก็ได้เดินทางมา เส้นนี้เนาะ ก็เลย แวะกินน้ำกินในพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮือนน้องแดงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้ามา โอ้ลมหรือว่า มาเยี่ยมมายามถามข่าวทางครอบครัวแม่น้องแดงเนาะ ว่าอยู่ดีมีแฮงบ่แต่ว่า ทางเฮาก็ มีทีมงานเฮาสองคนเนาะที่ยังบ่เคยสัมภาษณ์น้องแดงเพิ่นกับ แม่เนาะ ก็คือบ่าวศรีราช กับ บ่าวสีพองเนาะ แต่ว่าทางบ่าวท้าวบ่าวผู้ไทยกับลุงใหญ่เพิ่นนี่เคยสัมภาษณ์แล้ว แต่ว่ามื้อนี้นะได้แวะจอดรถอยู่ห่มไม้ห่มตองนี่ก็เลยเข้าไปหลิ้นนำครอบครัวน้องแดงเนาะ แล้วก็ก่อนอื่นก็ทางทีมงานเฮาก็เคยสัมภาษณ์แล้วเนาะแต่ว่าได้เข้าไปโอ้ลมทาง ครอบครัวเพิ่นแต่ว่าบ่ได้ถ่าย ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้ชมเนาะมื้อนี้ แต่ว่าเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวแบบ บ่ได้เอาลง YouTube หรือว่าอิหยังต่างๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแค่เข้าไปทักทายสบายดีแบบบ่ได้ถ่ายคลิปนำเนาะ เพราะว่าเฮาบังเอิญผ่านมาเส้นนี้ทาง เส้นทางนี้เนาะ เพราะว่าเฮือนแม่น้องแดงนี่ก็ติดกับทางยางเนาะ แบบแคมทางว่าซั่นจ้าก็เลยแวะลิ้นแวะหัวกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาพ้อ ทางญาติของแม่น้องแดงเนาะ เพิ่นว่าพื้นสู่พัง ว่าเพิ่นนี่ได้ ผัวปะเนาะ แต่รุ่นใหญ่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเกี่ยวข้าวชวนกันไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะแต่ว่า ขออนุญาตถ่ายเพิ่นหรือว่าโอลมหรือว่าสัมภาษณ์นั่นเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่า เพิ่นได้ สามีเพิ่นน่ะปะถิ่มและเพิ่นน่ะเลี้ยงลูกสองคนเนาะ ว่าเรื่องราวของเพิ่นนี่สิเป็นจังไดกะทางเฮานี่ก็ได้ยินคร่าวๆแล้ว กะมื้อนี้กะ สิขอ สัมภาษณ์เพิ่นเลยมื้อนี้เนาะ กับอย่างหนึ่งกับเพิ่นกะ ว่ามาสัมภาษณ์แน่เพิ่นก็ทุกข์ยากคือกันเพิ่นว่าเนาะก็เลย เฮาสิไปเขา ก็เลยเฮาสิเข้าไปทักทายสบายดีทั้งครอบครัว เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นญาติพี่น้องทางครอบครัวแม่น้องแดงนั่นแหละเนาะ เป็นจังไดก็เข้าไปทักทายสบายดีนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเจ้าสบายด
<coughs> สีบายดี
อ๋อ
40ปลาย
อายุ40ปลาย
โดย
ปลายมันเท่าไหร่
ปลายมันประมาณนั้น
บ่จัก
5-6 ปีนี่แหละ
เออ <laughs> เฮ็ดหยังเด้มื้อนี้
ต้มน้ำแล้วสิปิ้งปลาชูหลานกิน
อ๋อ
ยันหลานหิวข้าว
กะ ขออนุญาตถามชื่อถามเสียงเนาะ ชื่อว่าจังใดเด้
ชื่อว่าอันแม่คำ
แม่คำ อายุ40ปลาย
โดย
แม่คำเนาะอายุ40ปลาย ทั้งแม่นี่แม่คำนี่ กับครอบครัวน้องแดงนี่เป็นพี่น้องกันบ่หรือจังใด เป็นพี่น้อง
โดย และเอาอันอ้ายเพิ่นหาเด้
โดย
แต่ว่าทางใด
แต่ว่าเป็นพี่น้องกันเนาะ
โดยโดย
และมื้อนี้ คือว่ามาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นจังไดเนาะเว้าได้บ่
มาพากันขึ้นมาแต่เก็บข้าวเลยมาแล้วก็มานี้มาแล้วสิปิ้งปลาชูหลานกินมันคือแรงงานลังเทื่อก็มากินอยู่เฮือน
ใต้ฟืนใต้ไฟใต้
แต่ว่า ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะ
โดยโดย
และบังเอิญ
จะขึ้นมากินที่ก็ได้
อันว่าผู้นายจ้างนะ นาเพิ่นอยู่ทางนี้
โดย
แล้วมาสู่ครอบครัวน้องแดงไปเกี่ยวนำกัน
โดยพากันกินข้าวแล้วก็พากันไป
อ๋อ
ปัจจุบันนี้
หลังจากกินข้าวแล้ว แล้วสิไปเกี่ยวอีกบ่นี่
โดย
อ๋อ บ่ได้เฮ็ดเหมาบ่ เฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็นรายวัน
เฮ็ดรายวัน
โดย
เท่าใดเนาะเพิ่นไล่ให้เนาะ
เพิ่นไล่ให้ลางเทื่อก็ 70 ลางเทื่อก็ 80 เพิ่นไล่ให้
อ๋อ
ได้แล้วก็บ่ได้น่าได้อะไร ซื้อ ได้เมือแล้วก็ซื้อข้าวโป๊ะข้าวปองกินนี่แล้ว สู่ลูกสู่เต้ากิน
เอ้า คือมาสร้างว่าแท้
อ้าว บ่ได้ บ่มีไผพาเฮ็ดเด้ ลูกผัวก็บ่มี
อ๋อ
อยู่กับลูกน้อยๆ นั่น
สรุปว่าทางแม่คำนี่แม่ฮ้างบ่จ๊ะ
เพิ่นไปก็แต่ลูกยังขออนุญาตนำลูกมา อันผลิตออกแต่ก้นใหม่เพิ่นไปนะ
อ๋อ
ลูกหลานจนฮอด 8 ปี
โดย
ถ้าวันนี้ติดต่อยังบ่มาเลย ถ้าวันนี้
จักเป็นตายร้ายดีแนวใดบ่ฮู้เนาะ
จักยังบ่ฮู้เลย
อ๋อ
เจ้าเป็นลูกกกเพิ่นบ่
บางเทื่อเพิ่นก็สิมาอยู่บ่จัก ย้านว่าเพิ่น
เพิ่นก็ ถ้าว่าเพิ่นมา เพิ่นก็มาแล้ว ลูกก็จน 8 ปีแล้ว
ป้าโต ลุงใหญ่เลย
8 ปีแล้ว
โดย
แต่ผู้ชายก็ใหญ่หมดแล้ว ผู้ชายก็
แต่ว่าเฮือนชานลานแป้นนี่ ทางแม่คำนี่อยู่ทางใดเนาะ ไกลบ่
บ่ได้ไกลแล้ว ทิศวัดนั่นแล้ว
แต่ว่าบ้านเดียวกันนี่บ่
บ้านเดียวกัน
อ๋อ
เดี๋ยวเฮาค้นหาได้
ก็ว่าได้หลังใหญ่ปานดอก น้อยหนึ่ง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บังเอิญเนาะ มาเยี่ยมน้องแดงเพิ่น แวะเวียนเข้ามาก็มาพ้อ แม่น มาพ้อทางญาติของแม่น้องแดงเนาะ เพิ่นได้มาหาสู่กันไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยเข้ามาหาเพิ่นแล้วก็พ้อเพิ่นเนาะ ก็สัมภาษณ์เพิ่นไปเลย เห็นเพิ่นวีไฟแวบๆๆๆๆอยู่จักหน่อย ควันกุ้มกุ้มอยู่ เพิ่นว่าต้มน้ำ ต้มน้ำเฮ็ดหยังอันนี้นะ
ต้มน้ำกิน
ต้มน้ำกิน
โดย
อ๋อ
ต้มน้ำสุกแล้วก็สิปิ้งปลาสู่หลาน หลาน
หลังจากต้มสุกแล้วก็ปิ้งปลาให้หลาน
โดย
ทั้งลูกของแม่นี่ผู้เดียวบ่
ลูกแม่น่ะหกคน ผู้หนึ่งน่ะไปสู่ลูกสู่เมียหมดแล้ว ผู้หญิงก็ไปหาลูกหาผัวเขาหมดแล้ว
อ๋อ
มีแต่ลูกเป็นผัว แต่มีแต่แม่กับเด็กน้อยอยู่เฮือนบัดนี้นะ
อ๋อ
ผู้หนึ่งก็อยู่วัด
ก็ว่าง่ายๆ ก็ทั้งแม่นี่ได้ขาดเสาหลักก็โดนพอสมควรเลยเนาะ
โดย
แล้วก็หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำบ่
หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกิน ซื้ออันบ่มีหมากพริก ซื้อหมากพริกแป้งนัวนี่แหล้ว
เออ ลูกก็หลายคนเนาะ อันผู้ 8 ปีนี่ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
โดย ยังเข้าอยู่ ยังเข้าโรงเรียนบ้านอาจารย์นี่อยู่
โดย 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 คันว่าทั้งแม่เพิ่นแล้วเวียกแล้วงาน หรือว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็มื้อหน้ามื้อในเนาะ สิแวะเวียนไปหาเฮือนแม่
โดย
แบบบางเทื่อก็มีผู้ใหญ่ใจดี มีเมตตา หรือว่าสงสาร หรือว่าสิช่วยเหลือทั้งข้าวทั้งน้ำก็มีเนาะ แต่ว่ามื้อหน้ามื้อในสิเข้าไปหาทั้งครอบครัวแม่เพิ่นอยู่
โดย
แต่มื้อนี้ได้พ้อเพิ่นอยู่เฮือนแม่น้องแดงเนาะ ก็เลยได้โอ้ลมไป
มันพอปิ้งอยู่บ่
แต่เว้าง่ายๆ กะเพิ่นกะทุกข์ยากคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ขาดเสาหลักเนาะ หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ซื้อข้าวซื้อน้ำ ลูกไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียนนี่แหล้ว
อันนี้แหละเนาะ ชีวิตเฮานะเลือกเกิดบ่ได้ ความทุกข์ยากนี่ มื้อหน้ามื้อในสิเข้าไปหาเฮือนแม่เพิ่นเนาะ
เข้าไปก็
ว่าสิเป็นตามเพิ่นเว้าบ่ แม่นเพิ่นเป็นมหาเศรษฐีบ่จัก ยันตั๋วอยู่บ่จัก
บ่มี บ่มี บ่มี
ทุกข์ยากอีหลี
ทุกข์ยากอีหลี เฮือนกะหลังน้อยๆ หนึ่งบ่ได้ใหญ่ ว่าแล้วกะว่าเฮือนกะขออนุญาตนำ โดย มีแต่ป่อง
มีแต่ป่อง
โดย ป่องกะย่านลูกล้มหั้นแหละ
ป่องอยู่พื้นบ่ หรือป่องทางข้าง
ป่องอยู่พื้น เฮือนไม้หั้นเด้ เฮือนไม้ บัดนี้มันกะป่องหั้นเด้
แต่ว่าหลังน้อยๆ เนาะ
หลังน้อยๆ น่ะ กะบ่ได้ใหญ่ปานใดดอก
แต่สรุปแล้วนี่ว่าเฮือนของแม่นี่อยู่นำกันซุมื้อนี่ยังเหลือจักคนเนาะ
ยังเหลืออันสองคน
สองคนที่อยู่นำแม่นี่ได้ กายหน้าออกเฮือนออกชานมาแล้ว
กะหั้นเข้าไปเมือเฮือน เมือเฮือนลูกเฮือนผัวเขาเบิดแล้ว
อ๋อ
อยู่กับคนน้อยสองคน
สรุปว่าทางแม่นี่ ปัจจุบันนี่ยังเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่สองคนเนาะ อยู่นำเฮือนนำชาน แต่ว่ายังเข้าโรงเรียนอยู่เนาะ
โดย
อันว่าที่ทุกข์ยากหรือว่าขาดข้าวขาดน้ำนี่ก็หลายปีแล้วบ่แม่นี่
แม่นี่
โดย
อันแต่ผัวจากไปนี่
แม่นๆๆ
ผัวจากไปนั่น 2 ปี
ตั้งแต่อันนี้มาเนี่ยก็
2 ปีแล้วก็เลี้ยงลูก ขออนุญาตนำ ก็แต่อีหล่าออก ผลิตออกมาแต่ก้นใหม่ๆ แล้วก็เพิ่นไปจากกันเลย
อ๋อ
แต่ลูกก็จนอีหล่านี่จนได้ 8 ปี เพิ่นก็ยังบ่มาเลยเท่าปานนี้
อันน่ะ ทางครอบครัวของแม่นี่นะ มีไฮ่นาตากล้าอยู่บ่แม่
ไฮ่นาตากล้านั่นก็บ่ได้ใหญ่ปานใด มันสิไปไฮ่ ไฮ่นาตากล้า
แต่ว่าบ่มี บ่พอกินว่าซั่นซะเนาะ
ข้าวน้ำจำปานะบ่ คันมีผู้มาเฮ็ดน่ะก็ได้ประมาณ 10 ปลายสอบ ประมาณ 10 ปลายสอบ
โดย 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 วันนี้หลังจากที่ขาดเสาหลักไปแล้วนี่แฮ่งลำบากกว่าเก่าเนาะ
โดย
โดย
ขาดไปเลย
คันว่า FC บ่าวท้าวหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่อยากช่วยเหลือทางครอบครัวแม่คำเพิ่น ก็ติดต่อทางบ่าวท้าวบ่าวผู้ไทยก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าสิเป็นทีมงานเฮาก็ได้เนาะ เพราะว่า ຟັງຄຳເວົ້າຂອງແມ່ເພິ່ນແລ້ວນີ້ ຊົງຊິບໍ່ຕົວະດອກເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຕົວະບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ ໄປກໍເຫັນແລ້ວແຫຼະເຮືອນກັນ ຫຼັງນ້ອຍໆ ມັນກໍແດງ ຫຼັງກະຊີແດງແລ້ວແຫຼະ.
ມື້ນີ້ກໍບັງເອີນເນາະ
ຫຼັງກະຊີເກົ່າກໍແຕ່ປີກາຍປີຊືນພຸ້ນໃດ.
ພໍ່ເພິ່ນຢູ່ທາງເຮືອນນ້ອງແດງມື້ນີ້ເນາະ ກໍເລີຍໄດ້ສຳພາດເພິ່ນກ່ອນວ່າຊັ້ນ ເພາະວ່າໃຫ້ທີມງານເຮົາສຳພາດແມ່ນ້ອງແດງກ່ອນ ແລ້ວກໍເລີຍບ່າວທ້າວແວະເຂົ້າມາຫາເພິ່ນ. ບ່າວທ້າວບ່າວຜູ້ໄທກໍຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນເຮືອນເຫັນຊານແມ່ເພິ່ນຈັກເທື່ອດອກ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເວົ້າສູ່ຟັງເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ໜ້າຊິເຂົ້າໄປຫາແມ່ເພິ່ນອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ນະ ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະແມ່ເນາະ. ໂດຍ ກໍຄືເວົ້າເນາະ ຄັນວ່າຢາກຊ່ວຍເຫຼືອເປັນເຂົ້າເປັນນ້ຳ ກໍຕິດຕໍ່ທາງເຮົາໄດ້ ເຮົາກໍເປັນສະພານບຸນແດ່ ສະພານຮັກແດ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຮອດນີ້ກໍຂໍກາບຄຳວ່າສະບາຍດີແມ່ຄຳເອີຍ. ໂດຍ ເນາະ ທາງແມ່ກໍໄດ້ຂາດເສົາຫຼັກເນາະ ກໍອາຍຸກໍ 40 ປາຍແລ້ວເພິ່ນວ່າ ກໍຂໍຖາມທາງແມ່ເນາະ ກໍຄິດຢູ່ບໍ່ວ່າຢາກໄດ້ອີກ?
ກໍຄິດແລ້ວເນາະ ຢາກໄດ້ຜູ້ອັນເຮັດເຮືອນເຮັດຊານ ເຂົາວ່າໄດ້ແລ້ວກໍໄດ້.
ອໍ ແບບມາເບິ່ງລູກເຕົ້າຊ່ອຍເນາະ ຊ່ອຍຫາຄົບຫາກິນ ຫຼືວ່າມາສ້າງມາສາວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຢາກໄດ້ແບບລຸ້ນສ່ຳໃດເນາະ?
ເອົາ ເຖົ້າຫຼາຍກໍບໍ່ເອົາແລ້ວເວົ້າ.
ອໍ
ເນາະ
ຄືມາສ້າງວ່າແຕ່ເຖົ້າຫຼາຍເພິ່ນບໍ່ເອົາ ເອົາສ່ຳໃດຊະ?
ເອົາສ່ຳກັນນີ້ແຫຼະ ອາຍຸສ່ຳກັນນີ້ແຫຼະ ຄັນຊິເອົາກໍ
ອໍ ແບບ
ເຂົາບໍ່ຕິຂີ້ຮ້າຍທ້າຍເປເນາະ.
ເອົ້າ ກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້ແຫຼະອັນນີ້ເນາະ.
ກໍຢາກໄດ້ແລ້ວ ໃຜຊິບໍ່ຢາກໄດ້ລູກໄດ້ຜົວ ຢາກໄດ້ຜູ້
ມີແຕ່ວ່າ 40-50 ຂຶ້ນໄປ.
ໂດຍ.
50 60 ນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວຫວາ? ໂດຍ. ອໍ ຄັນລື່ນນັ້ນຂຶ້ນໄປເດ້ ຈະບໍ່ເອົາບໍ່?
60 ນະເອົາໄດ້ຢູ່.
ຄັນ 70 ເດ້ບາດນີ້?
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ຈັກດີ້.
ບໍ່ໄດ້.
ຢູ່ຄົນດຽວດີກວ່າບໍ່?
ຢູ່ຄົນດຽວ.
ໂດຍ. ເອົ້າ ຄືມາສ້າງວ່າແທ້?
ເອົາ ຄັນ 70 80 ເລີຍ ຢ້ານຫົວລອນ ຫົວດອນໄປຫຼັງ ຫົວດຳໄປກ່ອນ ຫົວດອນໄປນຳຫຼັງຫັ້ນເດ້.
ຢ້ານເພິ່ນເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່? 70
ຢ້ານເພິ່ນເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ເດ້ເວົ້າ.
ອໍ ຄັນ 60 ລົງມານີ້ໄຄແນ່ບໍ່?
ໄດ້.
ອໍ ຟັງເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແບບມາສາຍບຸນນະ ກໍສາຍເປີດໃຈໃຫ້ເພິ່ນເລີຍຊະມື້ນີ້. ໂອ້ຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະລຸ້ນໃຫຍ່ເນາະ.
ຢາກໄດ້ລຸ້ນໃຫຍ່ແລ້ວ ໃຜຈະບໍ່ຢາກໄດ້ລຸ້ນນ້ອຍເນາະ.
ກະທັງແມ່ນີ້ກະລຸ້ນໃຫຍ່ຄືກັນ.
ເອົາເຖົ້າເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ເດ້.
ແມ່ຄຳເນາະ ອາຍຸ 40 ປາຍ ບໍ່ຮອດ 50 ເນາະ.
ຍັງ.
ປາຍນີ້ປະມານ 4-5 ປີເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ກະ 45 46 ຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ລວມປາຍເກືອບ 70.
ຄັນວ່າຮັບໄດ້ນີ້ນະ 60 ລົງມາເນາະ. ຄັນລື່ນນັ້ນຂຶ້ນໄປນີ້ບໍ່ເອົາຈັກດີ້.
ບໍ່ເອົາ.
ເຂົາຢາກໄດ້ກໍພໍດີອັນ ເຂົາວ່າຊິມີ ເຂົາວ່າມີໄຮ່ນະມີນາ ກໍໝູ່ໃຫ້ເຮັດ ເຂົາວ່າມີລົດໄຖກໍໃຫ້ໄຖໄຮ່ໄຖນາຫັ້ນເດ້ ໄປແບບນີ້ເດ້.
ຂັບລົດໄຖນາແລ້ວ.
ເອີ ຢ່າໃຫ້ຂັບລົດໄຖເດ້.
ອໍ
ພາເຮັດພາທຳ ຄຳວ່າພາກັນພາວ່າ ເອີ ໄມ້ລຳນີ້ງາມ ພາກັນໄປຕັດມາກະເຮັດເສົາເຮືອນ.
ໂດຍ.
ເຮັດແບບນີ້.
ແຕ່ວ່າຄອບຄົວແມ່ນີ້ມີລົດມີລາງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ມີ ຍັງບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ ຢູ່ເຈເວວ.
ເອົາ ຄືວ່າໃຫ້ເພິ່ນມາຂັບລົດໄຖໄດ້ຫວາ?
ສົມມຸດ
ອໍ ສົມມຸດ
ນ້ອງຫັ້ນເດ້.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າໄຮ່ນາຕາກ້ານີ້ມີຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ຫຼາຍເນາະ.
ບໍ່ຫຼາຍ.
ບໍ່ຢູ່ ບໍ່ພໍຢູ່ພໍກິນວ່າຊັ້ນ. ໂດຍ. ມີແຕ່ວ່າໝົດແລ້ວກໍໄປຮັບຈ້າງແບບນີ້ ຊື້ເຂົ້າເນາະ. ໂດຍ. ອໍ ລ້ຽງລູກສອງຄົນດຽວນີ້ ກາຍໜ້າອອກເຮືອນອອກຊານເບິ່ງແລ້ວ.
ເຂົາເມືອເຮືອນປູ່ເຮືອນຍ່າເຂົາເບິດແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຜູ້ຊາຍກໍໄປສູ່ລູກສູ່ເມຍໝົດແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຜູ້ຊາຍກໍ
ຄັນວ່າມີຄົນມັກຮັກ ຫຼືວ່າຢາກຊ່ວຍເຫຼືອ ຊິເປັນສາຍບຸນ ຫຼືວ່າສະພານຮັກກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງແມ່ເພິ່ນນີ້ກະ
ບໍ່ຕິເລີຍ.
ບໍ່ຕິ.
ບໍ່.
60 ລົງມາ.
ໂດຍ.
ຂໍແຕ່ວ່າຈິງໃຈເນາະ ມາສ້າງມາສາວ່າຊັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໃຫ້ຕົວະເນາະ. ໂດຍ.
ບໍ່ໃຫ້ຫຼອກໃຫ້ລວງວ່າຊັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ກັບເພິ່ນຮັບໄດ້ຄ່າ 60 ລົງມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ລຸ້ນໃຫຍ່ໄຟກະພິບລຸ້ນນີ້.
ໂດຍ.
ລຸ້ນນີ້ບໍ່ມີບ່ອນຕິ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ຕິເລີຍ.
ທາງແມ່ເພິ່ນນີ້ບໍ່ຕິ ຄັນລຸ້ນນີ້.
ບໍ່ຕິ.
ໂດຍ ບໍ່ຕິຄືກັນ.
ແບບຜ່ານການຜ່ານງານມາໝົດແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ວ່າງ່າຍ
ໂດຍ ຜ່ານຮຽບຮ້ອຍ.
ອໍ ແບບໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳນີ້ເປັນໝົດແລ້ວ ຈົນໄດ້ລູກໄດ້ເຕົ້າແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບຄັນວ່າເປີດໃຈໃໝ່ໆ ຍັງບໍ່ເຄີຍມີຜູ້ບ່າວນີ້ ຍັງໄດ້ຝຶກງານຢູ່ແບບນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບນີ້ນະ ຜ່ານງານມາຮຽບຮ້ອຍ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ປີ້ງປາໄດ້ໃໝ່ເລີຍ ປີ້ງປາໄດ້ໃໝ່ນະ.
ລືມຮອດປີ້ງປາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເຂົາກໍສາເຫດໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍເນາະ ເອົາເນາະ ຄັນວ່າຊິເຂົ້າມາເບິ່ງມາແຍງ ຫຼືວ່າດູແລທາງຄອບຄົວແມ່ຄຳເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍເວົ້າມາໃຫ້ໝົດແລ້ວວ່າເພິ່ນນະທຸກຍາກປາກໝອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນວ່າເຂົ້າມາກໍຂໍໃຫ້ຈິງໃຈ ແລະກໍຍອມຮັບໃນສິ່ງທີ່ເພິ່ນເປັນເນາະ ຍອມຮັບຢູ່ທີ່ທຸກຍາກນີ້ແຫຼະ ລ້ຽງລູກສອງຄົນ ກາຍໜ້າອອກເຮືອນອອກຊານມາແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ວ່າຊິເປັນພາຍໃນປະເທດ ຫຼືປະເທດອື່ນ ທີ່ຊິເຂົ້າມາດູແລ ຫຼືວ່າມັກຮັກນີ້ກະໃຫ້ຍອມຮັບໃນສິ່ງທີ່ເພິ່ນເປັນກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງວ່າເຂົ້າມາໄດ້. ຄືນຳຄລິບເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັກຮັກກະລຸ້ນໃຫຍ່ໄຟກະພິບເນາະ 60 ລົງມາ ເພິ່ນວ່າຮັບໄດ້ໝົດ ຫຼືນັ້ນຂຶ້ນໄປນີ້
ບໍ່ຮັບ.
ບໍ່ຮັບ.
โดย โดย ขอมกขอบคุณทางแม่เนาะ แม่คำเพิ่นที่ให้เฮาสัมภาษณ์มื้อนี้ ก็ขอกราบคำว่าสบายดีแม่เอ้ย โดยเนาะ ขอให้ทางแม่นี่สมหวังเนาะ ให้มีแต่คนดีๆ เข้ามาในชีวิต โดย โดย โดยเนาะ บ่าวท้าวบ่าวไตก็ได้โอ้ลมกับญาติของแม่น้องแดงเนาะ ก็ได้สัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อย หลักๆ แล้วก็เพิ่นก็ทุกข์ยากปากหมองคือกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แวะเวียนผ่านมาทางนี้ ทีมงานเฮาก็ แล้วก็ทางบ่าวศรีราชกับบ่าวสีพองเพิ่นยังบ่ได้เคยสัมภาษณ์ทางครอบครัวแม่น้องแดงจักเทื่อเนาะ แต่ทางบ่าวท้าวบ่าวผู้ไทยกับลุงใหญ่เพิ่นก็ได้เป็นเคสที่สองแล้ว ก็เลยมื้อนี้บ่ได้สัมภาษณ์ทางครอบครัวแม่น้องแดงมื้อนี้เนาะ มีแต่ว่าแวะเวียน แวะหลิ้นกินน้ำกินในซื่อๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ได้สัมภาษณ์ทางญาติของแม่น้องแดงมื้อนี้เนาะ เพิ่นได้ทุกข์ยากปากหมองเพิ่นว่า ก็เลยถ่ายหรือว่าโอ้ลมกับเพิ่น เพิ่นว่าทุกข์ยากมาสัมภาษณ์ให้แหน่เนาะ ก็เลยพ้อเพิ่นอยู่นี่ก็สัมภาษณ์เพิ่นเลย อ้าว มักฮักก็ทักมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮือนชานลานแป้นเพิ่นก็นั่น โดยสบายดี
กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่
โดย โดยเนาะ เพิ่นก็ได้ไปเกี่ยวข้าวแล้วมื้อนี้ จังว่าพ้อเพิ่นอยู่นี่นะ เพิ่นชวนกันไปเกี่ยวข้าวรับจ้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวท้าวก็เลยสัมภาษณ์เพิ่นมื้อนี้เนาะ ทางครอบครัวน้องแดงน่ะ บ่าวท้าวบ่ได้ถ่ายเนาะมื้อนี้ มีแต่ว่าเยี่ยมยามถามข่าวแบบบ่ได้เอาลง YouTube เนาะ แบบบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าอยากช่วยเหลือทางครอบครัวแม่คำเพิ่นก็ติดต่อสอบถามทางช่องบ่าวท้าวบ่าวผู้ไทยก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าอยากโอ้อยากลมอยากคุยก็ได้เนาะ เพิ่นก็เปิดใจคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย 60 ลงมาเพิ่นว่าเนาะ กายนั่นขึ้นไปนี่บ่ได้เพิ่นว่า รับได้แต่ 60 ลงมาเนาะ มักฮักก็ทักทายกันเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาฮอดนี่ก็ขอกราบคำว่าสำบายดี สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย